สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ปักหลังระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ มีอะไรบ้างเราจะมาดูกันค่ะ ก็เห็นดวงดาวอะไร อาจารย์ก้อยก็จะอ่านไปตามดวงดาวนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามาชมก็ขอได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราจะเสี่ยงทายด้วยไพ่ยิปซีกัน เราจะดูเรื่องของการงาน การเงิน ความรักของคนมีคู่ ความรักของคนโสด และก็สุขภาพค่ะ ถ้าในช่วงเดือนในช่วงระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด นี้นะคะ กัมมะเนี่ยดาวพระจันทร์นะคะไปอยู่ปัตตนิ ดาวปุตตะไปอยู่ปัตตนิ แล้วมีมฤตยูกุม แต่โยกมาอยู่ในเรือนอรินะคะ แล้วอริมีดาวพระอังคารนะคะ ทีนี้ก็จะบอกว่าค่อนข้างจะเหนื่อยกับภารกิจหน้าที่การงาน และก็ปุตตะเนี่ยมีเป็นดาวมฤตยูไปอยู่ในปัตตนิเนี่ยบางครั้งอาจจะเรื่องของบทบาทหน้าที่การงานที่เราเราได้รับมันอาจจะมีเรื่องของงานเก่าๆที่เราจะต้องแก้ไข เพราะมันไปตกอรินะคะ ต้องแก้ไขมันอาจจะ ไปตกอริแล้วตรงเป็นราศีมีนมันก็คือธาตุน้ำมันก็คือเปลี่ยนแปลงไปมาอยู่เรื่อยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเราจะมาดูเรื่องของดาวพระศุกร์นะคะ ดาวพระศุกร์คือความสุขความรู้สึกของคนวันอาทิตย์นะคะ โคจรมาเป็นเจ้าเรือนวินาศนะคะ เจ้าเรือนวินาศก็แสดงว่าการทำงานของคนอาทิตย์ในในช่วงปักหลังอ่ะ เหมือนภารกิจมันเยอะ แล้วก็สลับไปสลับมาคือยุ่ง แล้วก็แล้วก็ต้องแก้ไขอะไรเงี้ยนะคะ แล้วความสุขของการทำงานไม่ค่อยจะมี นะคะ แต่สิ่งที่ สิ่งที่จะบอกว่าความสุขไม่ไม่ค่อยจะมีก็อดทนไปสักสักพักหนึ่ง เพราะว่าลาภะเนี่ยมันก็จะมามาอยู่ในในตัวของคนวันอาทิตย์เอง แล้วพร้อมกับดาวพระพุธก็หมายความว่าโครงการที่ทำอ่ะมันจะเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้นะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างที่จะ ภาระมันมาตกที่เรานะคะ เรามาดูที่ภพปุตตะค่ะทำไมภาระมันตกที่เรา ภพปุตตะ อีกตัวหนึ่งค่ะ ดาวราหูนะคะ เอ่อเข้ามาอยู่ในเรือนของมรณะ แล้วมรณะมาอยู่วินาศ แล้วก็เป็นดาวพระศุกร์ ก็ก็แสดงว่า สิ่งที่โครงการที่กำลังจะทำอ่ะโครงการเนี้ยมัน ปุตตะเนี่ยบางครั้งมันจะแปลอย่างนี้ค่ะว่า บริวารที่ทำงานเนี่ยอาจจะทำงานผิดพลาด และก็ตัวท่านเองต้องมาแก้ไข หรือปุตตะไปอยู่มรณะก็คือ เอ่อเหมือนโยกย้ายอะค่ะเหมือนโยกย้ายไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วย หรืออันนึงก็คือ อยู่มรณะแล้วมาอยู่วินาศเนี่ยแนวความคิดของปุตตะเนี่ย เมื่อมาอยู่ตรงธาตุดินตรงราศีกันเนี่ยค่อนข้างที่จะดื้อรั้นกับกับกับคนวันอาทิตย์ ทำให้จะเหนื่อยกับการประสานงานนะคะ นะแต่ก็มีแนวโน้มค่ะว่าดาวพฤหัส อยู่ในสหัชชะก็หมายความว่าจะมี เพื่อนฝูงหรือบริวารที่ที่ มีความเฉลียวฉลาดหรือหรือช่วยเหลือเรื่องการงานเข้ามาช่วยนะคะ หรือเจ้านายเนี่ยแหละก็ยังช่วยอยู่ที่ปรึกษาอยู่แต่ทีเนี้ยมาดูเรื่องของพันธุอะค่ะพันธุมีดาวพระเสาร์รองรับอยู่แล้วแต่ว่าด้วยช่วงปักหลังอะดาวพระเกศอีกตัวหนึ่งซึ่งมาจากภพสุภะซึ่งหมายความว่าความเจริญก้าวหน้าหรือผู้ใหญ่ที่จะสนับสนุนเนี่ย โคจรมากลุ่มกันอยู่เรือนของพันธุเนี่ยมันก็ทำให้ ค่อนข้างที่จะเหมือน เจ้านายอ่ะคาดหวังหรือหรือเอางานหนักๆมาให้หรือหรือกดดันในเรื่องของการทำงานแต่เจ้านายก็ยังช่วยเหลือเรื่องของของการทำงานอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าชะตาชาววันอาทิตย์ก็เลยดูดูแบกรับปัญหาอยู่นะคะแต่แนวโน้มที่จะมีความสำเร็จค่อนข้างสูงและก็จะเป็นเรื่องของการขยับได้ ความชื่นชมแล้วก็เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งตามตามนั้นนะคะ ก็จะสรุปค่ะการงานเนี่ยนะคะช่วงนี้ มันเป็นการเหมือนกับเปลี่ยนปรับเปลี่ยนอยู่เรื่อยแต่เป็นการปรับเปลี่ยนที่มีจังหวะมีโอกาสที่ดีๆรออยู่ข้างหน้าหรือจะแปลอย่างนี้อีกว่า ท่านใดที่สมัครงานไว้เนี่ย กำลังจะมีข่าวดีนะคะหรือมีข่าวดีเข้ามาเพราะว่า ลาภะมาอยู่กับตัวของชาว วันอาทิตย์และมีข่าวสารข้อมูลซึ่งวินาศเนี่ยคือดาวพระพุธเนี่ย มาอยู่ในใน เจ้าชะตาวันอาทิตย์เหมือนกันก็แสดงว่า ข่าวที่รอคอยนานเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับนะคะก็คือคนที่สมัครงานไว้ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวข่าวนั้นนะคะหรือท่านที่รอการขยับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะหรือหรือพิจารณาการโปรโมทก็มีโอกาสที่จะได้นะคะแต่ว่าเหนื่อยหน่อยนิดหนึ่งนะคะนี้เรามาดูเรื่องการเงินค่ะ การเงินดาวพระอังคารนะคะ ไปอยู่ที่ภพอริ อริก็บางครั้งก็จะแปลว่าอุปสรรคหรือภาระหนี้สินนะคะ อริไปอยู่กับปัตตานีอ่าไปอยู่ที่อรินะคะแต่ทีนี้ มีดาวพฤหัสเป็นเป็นสหัชชะถ้าหากท่านใดมีเหมือนกับท่านใดมีปัญหาเรื่องของการเงินนะคะเพราะว่าช่วงนี้อาจจะจะเหนื่อยหน่อยกับการทำมาหากินหรือรายได้ที่เข้ามาเนี่ย มันมันอาจจะตกในภาวะที่เดี๋ยวได้เดี๋ยวไม่ได้อยู่เงี้ยค่ะ แต่ก็มีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายอริเนี่ยเป็นดาวพระอังคารบางครั้งได้เงินมาหมุนเงินได้ดีก็จริงแต่จะเป็นเรื่องของเจ็บไข้ได้ป่วยได้นะคะหรือภาระหนี้สินหรือการเงินสะดุดแต่ว่ามีดาวพระฤหัสเป็นสหัชชะ หรือญาติพี่น้องเป็นอ่าหรือ เครือญาตินะคะก็สามารถที่จะช่วยเหลือท่านได้หรือท่านจะไปยื่นกู้กับสถาบันการเงินก็จะได้รับการพิจารณานะคะแต่ทีเนี้ย พบการเงินไปอยู่อริก็จะมีเรื่องของการซ่อมแซมบำรุงอริเนี่ยคือ ดาวพระอังคารคือสุขภาพร่างกายอาจจะไม่ดีอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยหรือ เรื่องของยวดยานพาหนะ นะคะและมีเกณฑ์นะคะว่า เ, เรื่องของพันธุที่มีดาวพระเสาร์กับดาวพระเกตมากุมกันเนี่ยเหมือนกับมีโครงการว่าอยากจะปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะ คือคือทุกอย่างจะจะมีโครงการที่ค่อนข้างที่จะใช้เงินในด้านของการซ่อมแซมการปรับปรุงการยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะเงินก็ยังใช้กับด้านนี้อยู่กับอันนึงก็เรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะแล้วก็ ดาวพฤหัสอยู่สหัชชะบางท่านเนี่ยอาจจะได้เงินหรือคิดจะ หา รายได้พิเศษแต่ว่าพฤหัสมันก็คือเรื่องของการเรียนรู้ นะคะการเรียนรู้ตัวเราตัวของท่านเนี่ย นะคะ เป็นดาวพระศุกร์เป็นดาวศุกร์มาอยู่วินาศ วินาศบางบางทีก็ได้เงินไม่เปิดเผยอันนี้ก็จะแปลได้ว่าบางทีก็จะไปทำงานกับพวกออนไลน์พวกสื่ออย่างเงี้ยพวกเน็ตอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสนะคะแต่ก็อาจจะเรียนรู้หน่อยเพราะงั้นเนี่ยช่วงนี้คนวันอาทิตย์เนี่ยค่ะบางทีเนี่ยการเงินเนี่ยจะไปในเรื่องของ การเดินทางการ ความรู้นะคะแต่เป็นเรื่องของไปต่อยอดเพื่อที่จะนำมาพัฒนาธุรกิจของตัวเองนะคะนี้มามาด้านของความรักค่ะ ความจะมีอันนึงนะคะดาวพระพุธเนี่ยกับดาวพระอาทิตย์เนี่ยเมื่ออยู่มันจากวินาศมาอยู่ตรงตัวเองเนี่ย แล้วมันเป็นลาภะเนี่ย อันนี้จะให้ระวังค่ะให้ระวังการเซ็นเอกสารสัญญาหรืออันนึงก็ เป็นเรื่องของ การค้ำประกันนะคะช่วงนี้ชาววันอาทิตย์จะต้องระวังบางทีเรื่องการเงินท่านกลายเป็นแบกรับภาระหรือ เอ่อมีคนมาชักชวนให้ลงทุนอะไรที่เราคิดว่าจะได้เงินก้อนก็ก็ให้พิจารณาให้ศึกษานะคะทีนี้เรื่องของความรักค่ะความรักคนมีคู่ความรักคนมีคู่พันกัมมะนะคะดาวพระจันทร์ไปอยู่ปัตตนิ ปุตตะนะคะมฤตยูไปอยู่ปัตตนิ คู่ครองรู้สึกจะยุ่ง ยุ่งในด้านของโครงการใหม่ๆหรืออันนึงปุตตะบางครั้ง จะเป็นเรื่องของเพื่อนใหม่เข้ามาหรือสังคมใหม่เข้ามาแล้วมาอยู่ตรงอรินะคะอริโยงมาที่ดาวพระศุกร์วินาศ คนมีคู่ อาจจะ ความรู้สึกเหมือน ถ้าไม่ท่านก็คู่ครองที่ค่อนข้างที่อารมณ์อ่อนไหวหรือมีเพื่อนใหม่เข้ามาทำให้เกิดความหวาดระแวงเพราะว่าดาวพระศุกร์อยู่วินาศบางครั้งมันก็จะแปลได้ว่า แอบคุยแอบซ่อนอ่าแอบคุยแอบปลื้มเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านที่มีคนรักนะคะก็คงจะต้องหนักแน่นเข้าไว้นะคะหรือตัวท่านเองอาจจะเริ่มรู้สึกระแวงคนรักนะคะตัวท่านเองก็หนักแน่นเข้าไว้ในลักษณะที่ว่า อย่าเพิ่งไปไปมองว่าเอ๊ะเขาคุยในด้านชู้สาวเดี๋ยวจะทำให้ตัวท่านเองมีปัญหานะคะเราลองเอ่อ หนักแน่นไว้ก่อนนะคะแต่โดยภาพรวมก็เอาใจใส่กันดีแต่อันเนี้ยอาจจะกรรมะมาเกี่ยวข้องกับปัตตนิ แล้วมีกระดุมพระนะคะ โยงไปที่อริแล้วทำมุมใกล้กันนะคะดาวอยู่ใกล้กันก็เหมือนกับยุ่งเรื่องของเงินเรื่องของงานหรืออันนึงก็ ปัญหาก็เรื่องของการทำมาหากินนะคะก็เลยไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะอันนี้คนโสดค่ะคนโสดปุตตะอยู่มรณะอันนี้ดูแล้วเหมือนคนโสด เลิกลากันไปแล้วกลับมาเป็นสถานภาพโสดแต่คนโสดดาวพระดาวพระฤหัสอยู่สหัชชะมีเพื่อนฝูงบริวารท่านอาจจะมีผู้ใหญ่นะคะแนะนำให้รู้จักกับคนใหม่ๆเข้ามาลองพิจารณาดูนะคะหรือเพื่อนฝูงก็อาจจะแนะนำท่านให้รู้จักกับเพื่อนเก่าของเขาก็ได้นะคะสุขภาพร่างกายอรินะคะดาวพระอังคารอยู่อริเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเรื้อรังและก็ดาวพระพุธจากวินาศบางทีจะเป็นเรื่องของ เอ่อปอดหรือเอ่อพวกช่องปากหรือหรือลมหายหรือแบบคล้ายๆภูมิแพ้อะไรเงี้ยก็ต้องระวังนะคะและก็การเดินทางไกลด้วยค่ะเอาละค่ะดูแบบกว้างๆค่ะไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษทีนี้ลืมไปค่ะเรามีเรื่องของเสี่ยงทายเรื่องของไพ่เข้ามาเข้ามานะคะเดี๋ยวทีนี้เราจะมาเสี่ยงทายไพ่อ่าเสี่ยงทายไพ่กันสำหรับคนวันอาทิตย์ค่ะ การงาน นะคะการงานเก้าดาบอย่าไปคิดอะไรมากมายนะคะเพราะว่าเอ่อเพื่อนฝูงอ่ะไม่ใช่เพื่อนฝูงบริวารน่ะดื้อแล้วตัวท่านเองอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนต่อให้มี เจ้านายช่วยเหลืออย่างไรก็แล้วแต่แต่ดูแล้วภาระมาอยู่ที่ท่านเพราะฉะนั้นเนี่ย รักษาสุขภาพร่างกายแล้วก็ สู้ต่อไปค่ะโอกาสที่จะสำเร็จค่อนข้างมีนะคะท่านที่จะลงทุนงดการลงทุนก่อนนะคะเรื่องของการเงินค่ะการเงินมีโชคลาภเข้ามานะคะมีโชคลาภแบบไม่คาดคิด อีกอันนึงเป็นโชคลาภจาก เงินเก่าๆนะคะหรืออันนึงตัวเลขเก่าๆแต่เลขที่ท่านจะซื้อในช่วงนี้คือเลขเจ็ดกับเลขห้านะคะ และก็เรื่องของความรักคนโสดความรักของคนมีคู่ค่ะ หนึ่งดาบ ขัดแย้งกันในด้านของการทำมาหากินหรือเหนื่อยทั้งคู่นะคะแล้วก็อันนึงหวาดระแวงกันหรือไปฟังข่าวอะไรที่บางทีเราอาจจะเผลอพูดอะไรที่บางทีมันยังไม่ใช่ความจริงก็อย่าอย่าใช้อารมณ์ในในการแบบไปหักด้ามพร้าด้วยเข่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของและอย่างหนึ่งเนี่ยหนึ่งดาบเนี่ยก็เหมือนกับตัวของคนรักเนี่ยอาจจะใช้เงินเยอะหรืออยากจะทำอะไรธุรกิจที่มันเสี่ยงก็เลยขัดแย้งกันหรือบอกอะไรไม่ค่อยฟังก็ต้องระมัดระวังนะคะ นี่คนคนโสดค่ะคนโสดสถานะคนโสดเก้าไม้เท้าเก้าไม้เท้าก็ยังอยู่กับงานค่ะแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบว่าเวลาใครที่เขา แนะนำให้ท่านรู้จักท่านก็จะจะยังรู้สึกว่า คนโสดเนี่ยคนวันอาทิตย์จะมีสถานะแบบอาจจะเคยมีความรักแล้วกลับมาสถานะโสดนะคะ ก็ยังไม่ค่อยเปิดใจรับใครอยู่กับงานแล้วก็ เคร่งเครียดเรื่องของหน้าที่การงานเรื่องของครอบครัวมากกว่าค่ะแต่ก็จะบอกนิดนึงค่ะว่าถ้าเจอคนดีๆนะคะก็ลองลองพิจารณาเป็นเพื่อนไปท่านจะได้มีสุขภาพจิตแล้วก็มีกำลังใจในการทำงานด้วยค่ะเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพใบต่อมา Death The Death ค่ะ The Death ก็คือโรคภัยไข้เจ็บที่ที่ท่านเป็นก็จะหายนะคะแต่ว่า เดือนนี้ในช่วงปักหลังเนี่ยชาว คนวันอาทิตย์จะต้องรักษาสุขภาพนิดนึงเพราะว่าท่านก็อาจจะมีโรคเก่าเรื้อรังด้วยนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็อย่าประมาทในการใช้ยวดยานพาหนะค่ะเอาละค่ะก็ขอบคุณสำหรับการเข้ามาชมนะคะสนใจก็ ช่วยถูกใจช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามอาจารย์ก้อยค่ะวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ